ถ้าไปเคี่ยวมากๆนะครับ ต้นจะทนไม่ไหว สุดท้ายน้ำท่วมก็เป็นวิกฤตนะครับ ดอกออกก็จะกลายเป็นวิกฤตอีก
ต้นเน่า
เอาจริงๆ <laughs> ดอกออกมานะครับ ระบบรากอะไรมันพังไปหมดนะครับ สุดท้ายก็จะป่วยกันทั้งระบบเลย
อืม
ถ้าน้ำไม่ถึงในจังหวะที่ฝนหยุดแล้วแดดฟาดลงมา ต้นจะสลดนะครับ ต้นจะสลดใบจะสลดนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเหี่ยวทั้งต้นไม่ใช่นะ
ครับครับ
ใบจะสลดเพราะว่ามันมีการใช้น้ำใช้พลังงานมาก แล้วจะทิ้งใบข้างในค่อนข้างเร็ว ผลปรากฏว่ายอดนะครับ เดินเหมือนกับว่าของพี่เองเนี่ยไม่ได้ทำสารมาก่อนนะฮะไม่ว่าจะทำสารหรือไม่ทำสารก็แล้วแต่นะครับ หัวใจเดียวคือเอาต้นไว้ก่อน อย่าไปมองว่าเราจะได้ดอกหรือไม่ได้ดอกนะครับ อันนั้นมองข้ามไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าต้นมันไม่อยู่ อย่าไปถามถึงดอก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับพี่กุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในแปลงของพี่กุ๋ยนะครับ เดี๋ยวให้พี่กุ๋ยได้แนะนำว่าแปลงของพี่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตรงไหนบ้างครับ
อ่าแปลงของผมอยู่ที่อ่ามณฑลครับตำบลเทพนิมิตร
ตำบลเทพนิมิตร
อ่าอำเภอเขาสมิงฮะจังหวัดตราด
อ่าจังหวัดจังหวัดตราด
ครับ
นะครับ เป็นแปลงของพี่กุ๋ยนะมีทั้งกระดุมและก็หมอนทองนะครับ หมอนทองเนี่ยเป็นหมอนทองต้นสาวนะครับ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าอันนี้สี่ปีฮะ
สี่ปี
หมอนทองสี่ปีห้าปีแล้วก็กระดุมก็ห้าปีฮะ
อ่า ก็ถือว่าเป็นปีแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่สอนสาวแล้วก็เป็นแปลงที่ทำสารนะครับ
ปีแรก
ของของพี่กุ๋ยทำสาร ของพี่กุ๋ยทำสารในช่วงเดือนไหนอัตราเท่าไหร่ครับตรงนี้
อ่าผมทำอ่าวันที่ยี่สิบห้าสิงหา
ยี่สิบห้าสิงหา
ยี่สิบห้าสิงหาใช้อ่าสารยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ด
ครับ
เจ็ดร้อยซีซี
เจ็ดร้อยซีซี
ครับ
นะครับ ก็เท่ากับว่า เจ็ดห้าสามห้า สามลิตรครึ่งนะครับสามลิตรครึ่งต่อน้ำพันลิตร
ครับสามลิตรครึ่ง ต่อพันลิตร
นะครับ พ่นเนี่ยถือว่าพ่นโชคไหมฮะ
พ่นไม่โชคฮะพ่นเหมือนเหมือนกับพ่น
พ่นยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงเลย
อ่า อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งนะครับ
อืม
คือจุดเนี้ยแปลงของพี่กุ๋ยเนี่ยมีปัญหาก็คือว่าหลังจากที่ทำสารไปแล้ว จนกระทั่งมาถึงณปัจจุบันนะครับ ก็น่าจะประมาณวันอ่าประมาณ ยี่สิบ วัน
ยี่สิบวันพอดี
อ่า ยี่สิบ วันนะครับ ก่อนหน้านี้หลังจากทำสารนะครับ ฝนตกเกือบทุกวันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วทำให้ใบนะครับที่เราลงสารไปแล้วเนี่ยใบไหลนะครับ ยอดออก อันนี้ถือว่าเป็นเป็นหัวใจหลักเป็นปัญหาหลักเลยที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ที่จังหวัดตราดนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำฝนเยอะมาก ในภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ จังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่ได้รับ
ฝน
อ่าได้รับฝนมหาศาลในภาคเดียวกันจังหวัดระยอง เขตฝั่งนิคมขึ้นไปนะครับ ถือว่าได้รับฝนน้อยอ่าจะแล้งก็ได้นะครับเขตโน้นนะแต่ตรงนี้ฝนตกเกือบทุกวันนะครับ ปัญหาก็เลยเกิดขึ้นก็คือหนึ่งใบไหลจิ๊บเคลื่อนนะฮะไนโตรเจนคุมไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็สารก็กดไม่อยู่
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะแล้วปัญหาก็จะเกิดขึ้นก็คือเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้ดอกนะครับ ในเรื่องดอกนี่สำคัญมากอ่ะตรงนี้นะครับอยากให้ได้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรเปิดใจนะฮะได้ดูว่า
ใบไหลเป็นยังไง
หลังจากที่ทำสารไปแล้วนะครับของพี่กุยของพี่กุยนะครับ ผลปรากฏว่า ยอดนะครับเดิน เหมือนกับว่า ของพี่เองเนี่ย ไม่ได้ทำสารมาก่อน นะฮะ เห็นไหม เห็นไหมครับไหล จนจนจนน่ากลัวแต่จริงๆนะถ้าเกิดว่าสารเขาถึงจริงๆเนี่ยนะครับ ใบที่ออกมาจะไม่โตเท่าใบเป็นปกตินะ นะฮะจะเล็กกว่าปกตินะครับ ตรงนี้ผมอยากจะแนะนำเสนอนะครับให้ เอฟ ซี หลายท่านนะครับซึ่งอยู่ในในห่วงเดียวกันเอางี้ดีกว่าห่วงเดียวกับของพี่กุยนะครับว่าทำสารไปแล้วใบไหลนะครับในแปลงหมอนทองโดยเฉพาะต้นสาวนะครับจะทำยังไง
ครับ
ย้อนกลับไปอีกนิดนึง ถ้าเรารู้ว่าในปีฤดูกาลนี้นะครับมีปริมาณน้ำฝนมวลน้ำฝนรอเราอยู่มหาศาลนะครับปริมาณสารที่ใช้ไปนะครับอันดับแรกเลย ในเขตนี้ตรงนี้นะ ต้องมากกว่าสามลิตรนั่นก็เท่ากับว่าต้องใช้สี่ลิตร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อน้ำพันลิตรแล้วพ่นให้โชกเลยจะพ่นแบบยาทั่วไปไม่ได้การทำสารต้องพ่นแบบยิ่งกว่าไรแดง ให้โดนทุกใบให้โดนทุกซอกทุกมุมข้างในก็ต้องโดนแขนงข้างในก็ต้องโดนนะครับเอาให้ละเอียดข้างบนก็ต้องพ่นให้ให้โชกแล้วไหลลงมาทั่วต้นนะครับ
ครับ
นี่คือการทำสารทีนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมกับ ในเคสเนี่ยกรณีของพี่กุ๋ยเนี่ยนะครับว่าทำสารไปแล้วยอดมันไหลนะครับผมแนะนำให้ทำสารรอบที่สอง
ใช่ครับ
โดยสังเกตอย่างนี้นะครับ ทำสารรอบสอง รอนะครับรอใบชุดนี้กลางอีกสักระยะหนึ่งเพราะเราคาดการณ์อย่างนี้ว่าถ้าเกิดเราทำสารรอบสองต้องมีห่วงเวลาที่เราจะกระทบฝนเนี่ยให้น้อยที่สุด นะครับนั่นก็หมายความว่ารอจากตรงนี้ไปอีกประมาณไม่เกินสิบวันนะครับไม่เกินสิบวันก็เข้าอยู่ในช่วงปลายเดือนกันยาเข้าต้นเดือนตุลา
ครับ
นะครับประมาณนั้นแล้วทำสารผมแนะนำให้ใช้สองลิตรแต่พ่นไหลโชกเลยนะฮะ สองลิตร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพ่นให้โชกให้ไหลให้เอ่อพอให้เต็มที่เลย แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราคุมโดยการ เติมอาหารนะครับสะสมอาหารไปโดยใช้ศูนย์ สิบ สิบห้านะครับตัว Black Shark แหมชื่อยังจำไม่ค่อยได้เลยจำได้แต่สูตรนะครับศูนย์ สิบ สิบห้านะครับอัตราใช้สองลิตรนะพี่นะครับสองลิตรแล้วก็บวกแมกนีเซียมบวกแคลเซียมนะครับลงไปพ่นทุกอาทิตย์นะครับ
สองลิตรครับ
เนี่ยอย่างของของพี่พี่กุ๋ยเนี่ยนะครับ มีคำถามไหมว่าเราจะพ่นไป สักกี่ครั้ง นะฮะ
ตอนนี้ ผมพ่นมาสองครั้งแล้ว
สองครั้งละอ่า
อ่าแล้ว แล้วจากนี้ไปในอีกสิบวัน
อ่า
เราจะพ่นทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ไปอย่างนี้ไหมฮะ หรือว่า
อ่า น่าจะเป็นคำถามที่ดีสำหรับทุกคนนะ
หรือว่า ครับ
นะครับในเรื่องของการพ่นสะสมอาหารนะครับผมแนะนำอย่างนี้ให้พ่นไปทุกอาทิตย์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าเกิดฟอร์มตาดอกขึ้นมานะครับ
อ่า
ในเรื่องของสารรอบสองนะพ่นครั้งเดียวนะครับ พ่นครั้งเดียวพอแล้วหลังจากนั้นให้เป็นหน้าที่ของชุดสะสมอาหารก็คือ ศูนย์ สิบ สิบห้า บวกแมกนีเซียมบวกแคลเซียมอันนี้คือทางรอดนะนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้แบบนี้หันไปใช้ปุ๋ยสูตรตัวอื่นได้ไหมศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ได้ไหมได้ครับก็อยู่ในกรอบของสามกิโลนะครับและบวกตัวอื่นอย่างที่ผมว่าสามารถทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโดยประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ถ้าเกิดไปเจอจังหวะที่มันแล้ง ใบมันจะกรอบ แล้วโอกาสที่จะเกิด sunburn เนี่ยง่ายมาก เราไม่อยากให้เจอแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราเลือกมาใช้ตัวที่มีสเปคที่ต่ำกว่าแต่ไส้ในของมันดีกว่าทำลายได้ดีกว่าแล้วใช้ได้เต็มที่อันนี้ผมใช้มาละ ถ้าใช้ในช่วงที่ใบเป็นแบบนี้ นะครับ แบบนี้อยู่ นะครับเป็นดาบอยู่ มันจะตีใบกลาง แบะเร็วมาก นะฮะรอให้มันกลางเองโดยธรรมชาตินะครับรออีกไม่กี่วันนะครับกลางมาแบบนี้นะฮะแล้วลงตัว Black Shark ศูนย์ สิบ สิบห้านะครับสะสมอาหารไป นะ ถ้าอยู่ในภวังค์เดียวกันนะครับพี่น้องทางจังหวัดตราดนะครับอยู่ใน ฤดูกาลนี้นะครับทำสารไปก่อนในช่วงช่วงเดือนตุลาเอ้ยช่วงเดือนสิงหา
ครับ
แล้วมาในช่วงเดือนกันยานะครับฝนตกหนักมากคุมใบไม่อยู่ผมแนะนำนะครับอย่างที่ผมแนะนำของพี่กุยนะครับนะสามารถทำสารรอบสองได้โดยรอจังหวะให้ใบมันกลางสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ทำสารลงไปแล้วก็สะสมอาหารอย่างที่ได้บอกนะครับผมเชื่อว่านะครับถ้าทำแบบนี้นะครับสี่ครั้งห้าครั้งโดยการสะสมอาหารนะนะครับจะคุมใบอยู่นะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของใบที่มันออกมาด้วยซ้ำนะครับ
อาจารย์ครับมีคำถามครับ
ครับ
ทำไมถึงใช้ศูนย์สิบสิบห้าครับ ในเมื่อสูตรมันต่ำกว่าตัวอื่น
อ่าอย่างนี้ดีกว่าในตัวศูนย์ สิบ สิบห้านะครับในตัว Black Shark นะครับ มันมีตัวอื่นแฝงอยู่ด้วยเป็นตัวที่ ยับยั้งนะครับการเคลื่อนของจิ๊บอยู่ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากสารที่เราใส่ลงไปแล้วยับยั้งจิ๊บแล้วเนี่ยจะมีทุนเดิมอยู่แล้วเราจะใช้ศูนย์ สิบ สิบห้าที่มีตัวยับยั้งเป็นกำลังที่สองนะครับพ่นลงไป จะยับยั้ง ยอดยับยั้งตัวที่จะแตกมาเป็นตาข้างนะครับได้ดีนะครับดีกว่าศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ เท่าที่ผมใช้มานะครับหวังผลชัดเจนนะฮะ
อาจารย์มีอีกคำถามครับ
ครับผม
อ่า ถ้าเรา เนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
ในเมื่อมันเป็นสีอย่างนี้แล้ว
ครับ
นี่ มันจะมีอย่างนี้ เนี่ยมันตามมาอีกแล้วเนี่ย
อ่า ครับตามมาถ้ามันเจอมาเจอสารรอบนี้แล้วที่เราคาดการณ์ว่าจะเจอฝนอีกไม่มากนะครับตัวเนี้ยพอเจอสารเข้าไปสารแบคโคนะครับ
ครับ
<coughs> ตัวนี้จะตันนะครับจะไม่ได้ลาก แล้วเราลงศูนย์ สิบ สิบห้าอย่างต่อเนื่องตัว Black Shark นะครับตัวนี้จะเร่งแบะทันที นะครับพอแบะออกมามาเจอแสงแดดก็จะเร่งเข้าสีเข้าสีก็ความรู้สึกเราก็คือเร่งแก่นะครับแต่จริงๆก็มีกระบวนการแก่ปกตินะครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามสูตรเนี้ยนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับไม่น่ามีปัญหาของพี่กุ๋ยเนี่ยจะได้ดอกอ่าถ้าให้ผมคาดเดานะ อยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกานะครับอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาอาจจะเป็นไปปลายเดือนตุลาหรือต้นพฤศจิกาเนี่ยจะจะเห็นฟอร์มแล้ว นะครับจะเห็นฟอร์ม
อืมครับ
ทีนี้ปัญหา ปัญหาหลักๆเลยก็คือว่า หลายท่านเนี่ยก็มีความกลัวในเรื่องของปริมาณน้ำฝนนะครับหลังจากทำสารรอบสองหรือว่าหลังจากที่เราสะสมอาหารอยู่เนี่ยนะครับเขาไม่กล้าขึ้นน้ำนะครับไม่กล้าขึ้นน้ำ ถ้าน้ำไม่ถึงในจังหวะที่ฝนหยุดแล้วแดดฟาดลงมา ต้นจะสลดนะครับ ต้นจะสลดใบจะสลดนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเหี่ยวทั้งต้นไม่ใช่นะ
ครับครับ
ใบจะสลดเพราะว่ามันมีการใช้น้ำใช้พลังงานมากแล้วจะทิ้งใบข้างในค่อนข้างเร็วใบของเราก็จะบางลงมีปริมาณน้อยนะครับมีปริมาณน้อยเพราะฉะนั้นในเรื่องของน้ำนะครับให้โชยอยู่เป็นปกติเพื่อให้หน้าดินในทรงพุ่มเนี่ยนะครับมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับใบจะสดแล้วก็แก่เร็วนะครับ ใบก็จะหนานะครับคลอโรฟิลก็จะสร้างได้เต็มที่นะครับเขียวนี่คือเป็นการสะสมอาหารอีกแบบหนึ่งนะครับ
อ่า
พูดง่ายๆคือน้ำขาดไม่ได้ นะครับ
เรา
ไม่ใช่รอน้ำฝนอย่างเดียวนะ
เราเราดูต้องดูว่าถ้าเกิดมันมันทิ้งช่วง
ใช่
ถ้าเกิดมันทิ้งช่วงหลายวัน
ใช่
หลายวันเกินไปนี่เรา
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องหลายวันหรอกสมมติว่าวันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกพรุ่งนี้แดดฟาด พรุ่งนี้ต้องให้ นะครับอย่างน้อยๆคือยี่สิบนาทีในหัวของของพี่กุยนะนะครับยี่สิบนาทีโชยไว้อ่าพรุ่งนี้ฝนตก
อ๋อ ครับครับ
เมื่อลืนต้องให้ นะครับถ้าแดดฟาดมาแต่ถ้าเกิดท้องฟ้าปิดแดดไม่ฟาดก็ไม่จำเป็น นะครับไม่จำเป็นก็ปล่อยให้มันเว้นไปอีกวันสองวันก็ยังได้นะครับ
อ๋อ
นี่คือการรักษาความชื้นหน้าดินนะครับหลังจากที่เราทำสารไปแล้วนะครับเข้าคอนเซปต์ที่ว่าหลังจากที่เราทำสารไปแล้วเนี่ยนะครับให้น้ำยังไงน้ำจะขาดไม่ได้นะครับไม่ว่าฝนจะตกหรือฝนไม่ตกนะครับต้องต้องให้น้ำนะฮะแต่ตกจริงก็ไม่ต้องให้นะหมายถึงว่าตกไปปลอยก็ต้องให้น้ำนะครับเพราะน้ำจะหล่นไม่ถึงในทรงพุ่มอยู่แล้วนะครับตกไปปลอยเพราะนั้นเราต้องเปิดน้ำให้โชยรักษาความชื้นหน้าดินเอาไว้เพราะรากมันปม
ครับ
รากตีปมการดูดซับน้ำหรือว่าการดูดธาตุต่างๆเนี่ยจะได้ไม่เต็มที่นะครับเรื่องน้ำที่สำคัญนะฮะ
อืม ครับ
ไหนๆก็มาเรื่องน้ำแล้วครับ
ครับ
พอดีว่าพี่เขาจะเปลี่ยนหัวเป็นหัวฟินแปด
อ่า
มันต่างกับจากหัวที่เป็นอยู่ยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อของของพี่กุ๋ยเนี่ยตั้งใจว่าจะเปลี่ยนระบบน้ำปกตินะตอนนี้เป็นระบบอะไรอยู่นะหัวผ่าไหม
เป็นหัวผ่าครับ
พาพาเข้าไปดูเลยนะครับอาจารย์
อ่านี่เลยเอ้ยสุด สุดจัด เอ้าของ ของพี่กุ๋ยเนี่ยใช้หัวเดียวมาตลอดเลยเหรอ
ก็ปีที่แล้วมันยังไม่มีไม่มีลูกอะฮะยังเป็นต้นเล็ก
อ๋อ
ผมก็ใช้หัวเดียว ให้เขากินแค่นี้แหละ
โอ้เหรอ
<laughs> อยู่ก็อยู่มาอย่างนี้แหละ
เฮ้ย Amazing มาก ให้น้ำหัวเดียวนะครับแล้ว
<laughs> ก็กิน กินหัวเดียวมาอย่างนี้ฮะ
แล้วต้นสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนเป็นระบบหัว ฟินแปดนะครับ Infinity นะครับผมแนะนำให้ทำสามหัวนะครับก็คือขึ้นตรงนี้หัวหนึ่งนะครับแล้วก็ออกตัว Y นะครับ balance กัน
ครับ
ไปอีกสองหัวนะครับหัวละร้อยลิตร มันจะมีข้อดีอย่างนี้นะครับในจังหวะที่เราต้องการความชื้นสัมผัสในช่วงที่เรา กระแทกน้ำนะครับกระแทกน้ำเอาดอกนะครับตัวนี้เวลาเปิดเนี่ยมันจะชดเชยแรงดันเปิดได้ทั้งทั้งระบบเลยทั้งผืนเลยความชื้นจะระอุขึ้นมาทั้งหมดและความชื้นแล้วก็ลงลึกนะครับในดิน อุณหภูมิได้ ความชื้นได้นะครับ ปริมาณน้ำได้นะครับ ไม่สูญเสียไม่ไหลบ่าไม่ไหลเอ่อนะครับ
ครับ
ตัวหัวฟินแปดเนี่ยจะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดก็คือ ดอกจะออกสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้พี่เปิดน้ำโอเค
อืม
ถ้า ถ้าหันหัวออกอะได้น้ำฝั่งเดียว
ใช่
หันหัวน้ำเข้าต้นนะครับ ไม่อยากจะให้น้ำออกนอกทรงพุ่มนะฮะพี่ก็จะมีน้ำอยู่ในแค่นี้นะครับ เออมันก็น่าคิดนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ สมมุตินะ เราลงแปดยี่สี่สมมุตินะฮะปุ๋ยเร่งใช่ไหมหว่านปุ๋ยข้างนอก ถ้าฝนไม่ตก อันนี้เรื่องใหญ่ ถ้าฝนตกมันก็ละลายช้าได้ แต่ถ้าเกิดฝนไม่ตก ปุ๋ยที่ให้ไปก็จะกลายเป็นพิษทันที จะดูดน้ำออกจากปลายรากแล้วใบของพี่ก็จะกลายเป็นใบไหม้ครึ่งใบอ่าเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนในช่วงหน้าฝน
อ่า ใบไหม้ อ่า
อย่าไปเปลี่ยนในช่วงกำลังวางสเปคน้ำเอาดอก
อืมครับ
วางสเปคน้ำเอาดอกหมายถึงว่าเอ้ยเป็นช่วงที่เราต้องถอยน้ำแล้วนะ แล้วก็เราก็ไปทำระบบน้ำมานะ เปิดน้ำรองน้ำโน่นนี่นั่น กลายเป็นว่าเป็นการกระแทกกลายเป็นใบอีกนะ เพราะฉะนั้นทำตอนหน้าฝนนี่แหละดีที่สุด
เดี๋ยวต้องงั้นต้องรีบให้พี่หลุยมาให้ไว
อ่า ให้ให้พี่หลุยมาดูระบบให้ไวนะครับ พี่หลุยอินฟินิตี้นะครับ ตรงนี้น่าจะประมาณ
อ่าประมาณพัน
พันกว่าต้นเอ่อ
พันกว่าต้นฮะ
พันกว่าต้นก็ประมาณสามพันหัวนะครับสามพันกว่าหัวอ่าถ้าเปิดสองครั้งนะครับ
ครับ
ก็ต้องแยกวาล์วถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าต้องแยกวาล์ว
ตรงนี้ผมผมมีมอเตอร์สองตัวสิบห้าแรงแปลงนี้สิบห้าแรงแปลงนั้นยี่สิบแรง
อ่ะ อ๋อจบเลยถ้างั้นอ่ะ
อ่าจะแบ่งกันฮะ
ก็แยกกันเลยนะครับ
ครับแยกคนละแปลง
เปิดพร้อมกันเลยก็ได้ถ้าไฟไม่ตกนะสามเฟส
ครับ ครับไม่ตกฮะ
เอาโอเค เปิดพร้อมกันทั้งผืนเนี่ยจะได้ความชื้นระอุมาอ่าเขาเรียกว่าจะได้ความชื้นสัมผัสที่ที่เยี่ยมนะครับ ในจังหวะที่เราตอนกระแทกน้ำเอาดอกนะครับ
มีคำถามเพิ่มครับอาจารย์
อ่า
นั่งเลยก็ได้ครับ
ผมรู้สึกว่าจะปวดขาแล้วครับ ถามได้ฮะ
คำถามคือ ถ้าเกิดเราลงสารไปแล้วเจอมรสุมเข้าฝนตกหนัก
ครับ อืม
จนน้ำท่วมแปลง สองวันน้ำไม่ลดสามวันน้ำไม่ลด เราต้องประเมินอาการยังไงครับว่า ควรจะไปเรื่องดอกต่อหรือว่าควรจะเอาใบหรือควรจะเอาต้นหรือยังไงครับ
เออคำถามนี่ดีผมนั่งกัน
ควรคำถามนะครับเผื่อเดี๋ยวผมไม่ค่อย
ด้วยด้วย
คำถามคือเมื่อกี้ถามว่าทำสารไปแล้ว
ครับ
ปรากฏว่ามรสุมเข้าถูกไหมแล้วน้ำมันท่วมท่วมแปลงนะครับเอาผมผมกะให้ท่วมถึงประมาณนี้เลยนะครับเอาเอาพี่กุ๋ยแล้วกันถ้าน้ำมันท่วมประมาณเนี้ยสองวันสองคืนเนี่ยหลังจากนั้นจะทำยังไงต่อทำสารไปแล้วนะ
หลังจากน้ำลงเลย
ใช่ใช่
ผมจะล้างต้นก่อนเลย
อ่าล้างต้นก่อนเอาเอาแนวเอาแนวพี่กุ๋ยอ่ะเราเล่าเลยฮะเล่าเลย
ครับ ครับผมจะล้างต้นก่อนเลย
ครับ
ล้างต้นใช้น้ำฉีดล้าง
ครับ
ฉีดล้างเสร็จปุ๊บก็เอาเลยนะถ้าสไตล์ผมนะ
อ่าอ่าเอาเลยฮะ
ผมจะผมจะใช้ไอ้อ่าอะไรนะ
ยาชลาไหม
ยาเชื้อราไอ้ตัว ไอเนี่ยฮะไอนิวนิวฟอส
ฟอสอิทิลอลูมิเนียม
เอ่อ ไม่ใช่ฟอสอีทิลครับพี่เป็น
กรดฟอสฟอริก
อะไรฟอสฟอริก
เอออ่ะ
เป็นฟอสฟอริกเอามาล้าง
ครับ เอามาล้าง
ล้างเขาล้างเขา
ครับ
ฉีดต้น
ครับ
มันท่วมแค่นี้ผมฉีด ฉีดหมดเลยล้างล้างหมดล้างแล้วก็ฉีดคอดิน
ครับ ครับ
ครับ ที่ที่ผมทำทุกทีนะ
นี่ นี่คือประสบการณ์ของพี่พี่กุยนะครับ
ครับครับ
ที่เรามาทั้งหมดเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะนะครับไม่ว่าจะทำสารหรือไม่ทำสารก็แล้วแต่นะครับหัวใจเดียวคือเอาต้นไว้ก่อน
ที่ผมทำทุกครั้ง
อย่าไปมองว่าเราจะได้ดอกหรือไม่ได้ดอกนะครับอันนั้นมองข้ามไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าต้นมันไม่อยู่ อย่าไปถามถึงดอก เอาต้นไว้ก่อนน้ำลดเสร็จปุ๊บนะครับล้างต้นนะครับกำจัดเชื้อราอันดับแรก นะครับ ที่ว่ามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกรดฟอสฟอริกใช้ได้นะครับฟอสอิทิลอลูมิเนียมใช้ได้หรือว่าจะใช้ตัวไดเมโทมอฟบวกไพโรโคสโตบินนะครับก็ใช้ได้เป็นตัวยาที่บนๆแล้วนะครับกำจัดไฟท็อปได้ด้วยหรือบางคนเนี่ยหายาไม่ได้มียาสามัญเมทาเล็กซิลบวกแมนโคเซปได้ไหมได้ครับนะฮะพ่นที่ต้นถูกต้องแล้วครับพ่นในต้นนะครับพ่นที่กิ่งเพราะข้างบนมันชื้นอยู่แล้วเสร็จแล้วก็พ่นโดยรอบนะครับโดยไม่ต้องสนใจระบบนิเวศของจุลินทรีย์ นะครับสนใจต้นเพียงอย่างเดียวที่เหลือมันสร้างของมันเองนะครับอันดับแรกเลย
มันมีอย่างนี้นะครับอาจารย์ว่า ในช่วงเวลาที่เราดูแลแปลงน้ำท่วมอะครับ
ครับ
เราใช้พวกยิปซัมใช้พวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คราวนี้ช่วงการทำดอกอะสะสมอาหารเราไม่ใช้พวกนี้เลย แต่ถ้าเกิดน้ำท่วมอะเราจะเลือกแบบไหนดี
ครับ เอออันนี้หัวใจหลักเลย
ว่าเราจะบำรุงต้นหรือว่าเราจะยังไงต่อดี
ครับ ในในเรื่องนี้ต้องประเมินนะนะครับต้องประเมินแล้วว่า
เดี๋ยวข้ามคำถามก่อนก็ได้ครับ
อ่า
เผื่อเสียงไม่เข้า
ถ้า เมื่อกี้ถามว่าหลังจากที่น้ำท่วมเสร็จแล้วนะฮะ เรารักษาต้นอย่างเงี้ยแล้วในเรื่องของ จำกัดโรคนะครับตัวยิปซัมเอยอะไรเอยเนี่ยนะครับมีความจำเป็นมากน้อยสักขนาดไหนนะครับไอตัวเนี้ยว่ามาเมื่อกี้นี่คือผมลืมไป นอกจากพ่นยาโรคเนี่ยเรื่องค่า pH หน้าดินนะครับหลังจากน้ำท่วมเนี่ยจำเป็นมากนะครับ บางคนใช้โดโลไมต์ก็สามารถใช้ได้นะครับแต่นะฮะตัวผมแนะนำให้ใช้ตัวยิปซัมนะครับตาพระอาทิตย์นะครับนอกเสียจากว่าปรับค่า pH นะครับได้ระดับหนึ่งแล้วจะได้แคลเซียมด้วยซึ่งมันมีความต้องการสูงมากนะครับอันอันดับแรกนะแล้วก็ค่อยล้างต้นพ่นยาอย่างที่ว่าต่อไป ทีนี้ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
เราควรจะยังเอาดอกอยู่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดจะเอาดอกเราไม่ต้องใส่
เออ เมื่อเราลงลงยิปซัมลงไอ้โดโลไมต์ไปแล้วเพื่อแก้ปัญหาหน้าดินหลังจากน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยนะครับ สารเราก็ลงไปแล้วก่อนถูกไหมพอน้ำลดเนี่ยครับ เราจะ ทำสารหรือว่าเดินกระบวนการทำดอกต่อไหมหรือว่าเดินกระบวนการในเรื่องของรักษาโรคใช่ไหมเดินกระบวนการรักษาเอาต้นหรือว่าทำใบต่อผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้เดินเส้นเดียวก็คือในเรื่องของการป้องกันกำจัดโรคในเรื่องของการรักษาต้นเดินเส้นทางนี้ก่อนแล้วมาประเมินว่าต้นไหนที่มีสุขภาพแข็งแรงสามารถเดินต่อได้อันเนี้ย ค่อยมาคุยในเรื่องของการทำดอกต่อไปนะครับทีนี้มาประเมินว่าหลังจากน้ำท่วมเสร็จแล้วเรียบร้อยกระบวนการทางดินเสร็จเรียบร้อยโรคเสร็จเรียบร้อยใบจะไหลไหมถ้าใบไหลก็ต้องรอครับรอไปอีกสิบกว่าวันให้ใบที่ไหลออกไปกลางก่อนนะฮะ สังเกตดูถ้าไหลออกไปในยอดปกติแสดงว่าจิ๊บเคลื่อนไนโตรเจนมานะครับทุกอย่าง perfect สมบูรณ์ ฮอร์โมนในต้นเป็นปกติทำสารรอบสองอย่างที่บอกนะครับ
อืม
จบละนะครับแต่ถ้าเกิดต้นไหนไม่ไหวก็กู้ชีพกันต่อ นะครับบำรุงต้นปรับค่า pH ลงลงยิปซัมซะนะครับพ่นทางใบพ่นยารักษาโรคซะพอนะครับ
อืมครับ
ได้ดีกว่าไม่ได้แต่ ขอให้ได้นะครับอย่าให้พลาด
ขอให้รักษาต้นไว้ก่อน
<laughs> ขอให้รักษาต้นไว้ก่อนดีกว่าครับ
ถ้าเกิด advance ขึ้นมาอีกครับ ลงสารรอบสองเสร็จน้ำท่วมหลังจากนั้น ต้องประเมินยังไงต่อ เราจะลงสารรอบสามไหมถ้าเกิดต้นสมบูรณ์
เออ อันนี้
ปีนี้ฝนปีนี้ฝนเยอะ
ยากไปไหมครับ
ปีนี้ฝนเยอะด้วยนะครับอันนี้อันนี้อันนี้คุยเผื่อพี่น้องทางจังหวัดตราดแล้วกันเนาะเพราะว่าบางที่เขาก็อยู่ในที่ที่ราบต่ำ
ครับ
ที่ลุ่ม
ที่ราบลุ่ม
ครับ
ทำสารรอบแรกนะครับใบไหลนะครับแล้วน้ำท่วม แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่สภาพปกติ ทำสารรอบสอง บังเอิญนะครับโชคไม่ช่วย พายุมาอีกระลอกนะครับท่วมรอบนี้นะครับเป็นรอบที่เป็นรอบที่สองแล้วกันเนาะ เป็นรอบที่สอง อันแรกเลยที่คุยไว้ก็คือในเรื่องของต้นพี่กุยนะครับในเรื่องของต้นเอาต้นไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องเล็งไปในเรื่องของการทำสารนะครับ รอให้มันเกิดสภาพปกติแต่ถ้ามันอยากมีดอกก็ให้ดอกออกธรรมชาติไปนะครับถ้าไปเคี่ยวมากๆนะครับต้นจะทนไม่ไหว สุดท้ายน้ำท่วมก็เป็นวิกฤตนะครับดอกออกก็จะกลายเป็นวิกฤตอีก
ต้นเน่า
เอาจริงๆ <laughs> ดอกออกมานะครับระบบรากอะไรมันพังไปหมดนะครับสุดท้ายก็จะป่วยกันทั้งระบบเลยเพราะฉะนั้น
อืมครับ
รอบสองไปแล้วนะครับเจอน้ำท่วมอีกแล้วลอกนะครับเรายังไม่ต้องคาดหวังว่าจะได้ดอกนะครับคาดหวังอย่างเดียวก็คือรักษาต้นให้เป็นสภาพปกตินะครับให้สมบูรณ์นะครับแล้วรอในรุ่นธรรมชาตินะครับแบบนั้นจะดีกว่าปลอดภัยกว่าครับได้ต้นไปทำดอกปีหน้าให้สมบูรณ์แบบดีกว่าครับ
อืม ผมหมดคำถามแล้วครับ
อ่า พี่กุยมีคำถามอะไรไหมครับ ในส่วนนี้
มีครับ
ครับ
สมมุติ อาอาจารย์แนะนำผมว่า ต้องให้ใบคลี่ก่อนเราถึงจะทำสารแต่สมมุติว่าเจอเด็กดื้อๆเฮ้ยเห็นยอดเดินแล้ว
ใช่ ครับ
ลงสารเลย
อ่า
จะเกิดอะไรขึ้น
อ่ามีมีบางสวน
แบบไม่เท่ากันด้วยนะ
ครับ
บางต้นก็เท่า
ครับ
เออบางต้นก็
บางต้นก็ไม่เท่า
อืม
บางต้นก็ไหลบางต้นก็ไม่ไหลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
บางต้นกลางบางต้นไม่กลางเราจะทำ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ่าเราตัดสินใจทำไปเลย
ครับ
นะครับคือ ต้องต้องย้อนกลับมาเหตุผลที่ผมให้รอดีกว่านะครับเหตุผลที่ผมให้รอเนี่ยเพราะเพราะว่า รอเพื่อที่จะไปชนฝนให้น้อยที่สุด แค่นั้นเองแต่ถ้าตัดสินใจจะทำทำไปเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราทำเร็วเนี่ยแล้วไปเจอฝนที่ในปริมาณมากมวลน้ำฝนยังไม่ไม่จบนะ เราจะคุมมันอยู่อีกไหม แต่ถ้าเกิดเรารอให้มันคืนสู่สภาพปกติไปสักระยะหนึ่งฮอร์โมนจะได้ไม่เพี้ยนไปรอไปประมาณสักสิบวัน ใบมันกลางแล้วนะครับแสดงว่าเรารอไปสิบวันเนี่ยปริมาณน้ำฝนที่เราจะเจอเป็นเดือนมันก็จะเหลือแค่ยี่สิบวันถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วเราจะไปเจอสภาพอากาศที่ลดลงก็คือความเย็นโดยธรรมชาติ
อืม
ยี่สิบวันเรายังสู้ไหว นะครับแต่ถ้าเกิดสามสิบวันเราสู้ไม่ไหวรอดีกว่าแต่ถ้าทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับ กดใบให้อยู่นะครับโดยใช้ศูนย์ สิบ สิบห้าบวกแม็กบวกแคลพ่นให้บ่อยขึ้น
อืม
หรือจะเอาให้ชัวร์นะครับใช้ตัว เมบิคอตคอไลน์บวกลงไปด้วยก็ได้นะครับอัตราใช้ก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งลิตรต่อน้ำพันลิตรแค่นั้นเองนะครับ
อืม
ประมาณสักสามครั้งแค่นี้มันก็อยู่ โดยไม่ โดยเขาเรียกว่าหน้าใบจะได้ไม่เสีย ถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจใช้ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ไอ้สาม สามกิโลเนี่ยมีคนรู้สึกว่ามันน้อยนะมันจะคุมไม่อยู่ เพิ่มเป็นห้ากิโลมันอยู่จริงนะ นะครับอยู่นิ่งเลยแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมันเข้าแรงเสร็จปุ๊บใบมันจะแตกเป็นสะเก็ดกรอบนะครับ
อืม
แล้วโอกาสที่จะเกิด sunburn เนี่ยก็เยอะนะครับตัวเนี้ย ใบมันจะพังเร็วนะครับ
อืมครับ
อันนี้ตอบตอบได้แล้วนะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าทำไปก็คุมใบให้อยู่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ทำตามที่ผมแนะนำก็คือรอไปอีกสิบวันเพื่อให้เจอฝนน้อยที่สุดแค่นั้นเองนะก็ไปทำก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ได้ดอกพร้อมกันนั่นแหละนะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ
อืมครับครับ แล้วก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
วันนี้วันที่สิบเก้าเดือนกันยานะครับปีหกเจ็ด
อีกสิบวันก็
เออ
วันที่เก้านะเก้ากันยา
อ่าอีกสิบวันก็วันที่ยี่สิบเก้า
ยี่เออยี่สิบเก้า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 
พี่ทำให้ผมเดินถอยหลังได้ <laughs> ย้อนอดีต ตีกลมๆเลยประมาณปลายกันยาเข้าต้นตุลา
ครับ แล้วค่อยไปทำสารอีกครับ
หาเลิกหายามดีๆแล้วค่อยไปทำสาร อาจจะปลอดภัยกว่าอย่างน้อยๆแล้วก็จะมีพยากรณ์อากาศบอกเราว่าปลายตุลาในอุณหภูมิจะลดลงนะนะครับ
อืม
สองถึงสาม องศานะเอ้ยเรายังอุ่นใจ เจอหนาวไปสักยี่สิบเอ้ยเจอเจอฝนไปสักยี่สิบวันก็มีหนาวรองรับอีกก็สบายใจละนะครับ
ที่ลืมไม่ได้เลยครับไหว้เจ้าที่ครับ
ครับ อันนี้สำคัญนะครับ สวนไหนที่ <laughs> อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะ เราหายไก่ตัวไหว้เจ้าที่ก่อนสบายใจที่สุดครับ นะจริงๆผมนี่วิทยาศาสตร์นะผมไม่เชื่อแรกๆนะครับแต่พอมาเจอกับตัวเองแล้ว รอดนะบอกให้ก่อน <laughs> ลมก็จะพัดผ่านเราไปฝนก็จะไม่ค่อยตกนะครับนี่เราหายไก่ตัวสำคัญมาก นะเอาละนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆสำหรับวันนี้นะครับได้เข้ามาเยี่ยมสวนของพี่พี่กุ๋ยเนี่ยในเขตจังหวัดตราดนะฮะตรงนี้เขาสมิงนะ
เขาสมิงฮะ
เขาสมิงแสนตุ้งนะครับแถวอบตแถวเอ้ย
เทพนิมิต
เทศบาล
ครับตำบลอ่าอบตเทพนิมิตฮะ
อบตเทพนิมิตรนะครับถ้า พี่น้องนะครับ เอฟ ซี เกษตรเปิดใจอยู่ในละแวกนะครับอยู่ในละแวกใกล้ๆนะครับเจอสถานการณ์เดียวกันนะครับเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายท่านนะครับเดินตามแนวทางของเกษตรเปิดใจได้นะครับเดินตามแนวทางของพี่กุยได้นะครับพี่กุยทำเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวละแวกนี้สงสัยแล้วเขาจะขับรถเข้ามาดูได้ไหม
<laughs> ได้ครับ <laughs> ประตูรั้วไม่เคยปิด
ได้นะ อ๋อ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับวันนี้ผมกับพี่กุ๋ยนะครับก็ขออนุญาตลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กุ๋ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่